ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHI STUDIO วันนี้เรามาเล่น Among Us เดี๋ยว เมื่อกี้กดอัดไม่ทันไงเลยรีบ โอเค เดี๋ยวเรารอบนี้เราเป็น crewmate นะครับคนธรรมดา โอเค อยู่นี่ โอเค อันนี้เราออกมานั่งถ่ายตรงที่นั่งเล่นนะครับ ออกมาถ่ายตรงห้องนั่งเล่นอ้าวเฮ้ย ก็กดรัวอย่างนี้เลย จะได้เป็นไหม ไม่ได้เป็นอยู่ดีอ่ะ quest เรา task เราเอ้ยส้มเย่ โอ้ยก็ยังไม่ได้เป็นอยู่ดีครับ มี one impostor อ้าว เดี๋ยวดิ เอ้าสามคนอ๋อสี่คนสี่คน โอเค เราขอไปทำ task ห้องนี้ก่อนนะครับ คือจะได้เล่นสักทีไหมคำถาม โอเค ทางนี้ทำง่ายๆ เราไปที่ห้อง storage นะครับ ไปที่ห้อง storage ถูกไหมใช่ใช่ เฮ้ยสีฟ้า อ๋อมันไม่กล้าเข้าไปที่ห้อง storage เรามี quest เรามี task นะครับ task เอ้ย ว่าแล้ว หนึ่งโอเค ครูก็ยัง crewmate ครับ เราเป็นอะไรก็ไม่รู้ได้แต่ crewmate โอเคครับ ไปครับ ไปครับ ไปห้อง เอ้ย สีม่วงอย่าตามสิ อันนี้เป็นอะไรอ๋ออันนี้ task นี้เราทำยังไง โอเคเอ้ย ก็ อย่าลืมอะไรเดี๋ยวกลับไปทำ intro ต่อด้วย โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย